ช่วงนี้ชมรายการเจ้าขุนทอง ข่าวผู้เยาว์และรายการรักภาษาค่ะ
เจ้าขุนทองมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน เพื่อนๆพบหน้า พี่น้องพร้อมหมู่ ต่างมาดูรายการสุขสันต์เจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่น เจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่น เพื่อนพ้องมากัน ยินดีปรีดา บางร้อง บางเล่น ทั้งเต้น ส่งภาษา ขับขาน เจรจา เริงรา กับขุนทอง เจ้าขุนทอง เจ้าขุนทอง เจ้าขุนทอง
พบกับเจ้าขุนทองที่ช่อง7นะครับ
อืม อืมอืม อืม อืมอร่อยจังเลย น้ำหวานฉ่ำชื่นใจ ส้มเขียวหวานครับ
กาขุนทองและกาดำมาชอบกินส้มเหมือนกับน้องๆนะครับ กินผลไม้มากๆจะช่วยให้ผิวพรรณผุดผ่องแล้วก็ได้วิตามินสารพัดเลยครับ
อืม ผิวของเรา ผุดพองไหมเนี่ยกาดำฮะ
กาผุดผ่องสิแต่ว่า มันนำไปหน่อยเท่านั้นแหละเอาละถ้าใครชอบกินส้มเขียวหวานลองดูนิทานเรื่องนี้สิครับ
ออกลูกเป็นเงินเป็นทองครับ เอ ส้มวิเศษละกระมังเนาะกาดำ
กาวิเศษสิครับลองไปดูว่าวิเศษอย่างไรนะครับกางับ
อืม
ฉงนนำส้มไปปลูก เขาเป็นคนขยันหมั่นเพียรทำอะไรทำจริง ไม่เคยท้อแท้ ปลูกเป็นเวลานานมาก ต้นส้มก็ยังเท่าเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีผลสักผลเดียว
ต้องอดทนดูแลให้ดีต่อไป เจ้าส้มเอ๋ย ออกผลมาให้บ้างสิ ให้ชงนได้กินบ้างก็ยังดีนะ
ขอเท่าไหร่เท่าไหร่ ต้นส้มก็ไม่ยอมให้ผลเสียที
เขาลือกันว่าน้าท้องคนนี้เนี่ยมีต้นส้มวิเศษ ออกลูกเป็นเงินเป็นทอง เราจะต้องดูให้รู้แน่ว่า นี่นะมีผลออกมาแล้วผลหนึ่งแหมต้องเอามาผ่าดูซะหน่อย
เหยินหวังว่าข้างในส้มจะเป็นเงินและทองไหลออกมา แต่
ส้ม ส้มส้มธรรมดานะฉ่ำเฉอะแฉะเชียว ไม่เห็นมีเงิน ไม่เห็นมีทองสักก้อนหนึ่งอย่างนี้หลอกกันชัดๆเลยชะออกลูกเป็นเงินเป็นทองที่ไหนกันล่ะ
ระหว่างนั้นต้นส้มของฉงนออกผลมากมาย ฉงนดีใจมาก
มีผลเยอะแยะเลย โอ้ชงนจะได้ขายส้มแล้วทีนี้เฮ้ย
ส่วนเหยินเมื่อไม่ได้ส้มออกลูกเป็นเงินเป็นทองอย่างที่หวังไว้ ก็ไม่เหลียวแลต้นส้มอีก ปล่อยให้แห้งตายไป
รอสักครู่ เจ้าขุนทองยังอยู่ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ เจ้าขุนทองมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
ต่อมานายเหยินพบฉงน เขาแปลกใจมากที่ฉงนฐานะดีขึ้น มีลูกค้ามาติดต่อมากมาย
ตกลงตามนี้ครับ ผมขอสั่งซื้อส้มของคุณตลอดปี เพราะส้มที่นี่เนี่ยยอดเยี่ยมไปเลยครับ
ครับ ผมจะจัดส่งของให้ตามเวลาแน่นอนเลยครับ สวัสดีครับ
นั่นแหละครับ เป็นเงินเป็นทอง หมายความว่า มีค่ามีราคา ต้นส้มพันธุ์ดี มีผลดกและรสชาติดี ก็ขายได้มาก ขายได้ราคา อย่าเข้าใจผิดเหมือนเหยินนะครับ นอกจากเป็นเงินเป็นทองแล้ว ยังมีคำอื่นอีก เช่น เป็นงานเป็นการ หมายถึง เอาจริงเอาจัง เป็นตัวเป็นตน หมายถึง ปรากฏชัดเป็นหลักฐาน เป็นลิงเป็นข้าง หมายถึงซุกซนนะครับ ยังมีอีกมากมาย วันหลังลุงมาตูมจะเล่าให้ฟังอีกนะครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาชมนิทานกันครับ
รอสักครู่ เจ้าขุนทองยังอยู่ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ
แหมฉงนอะอยากได้ยินเสียงมันจังเลยเขาว่าสมเสร็จน่ะเสียงร้องเหมือนนกคือเสียงเล็กแต่แหลมสามารถฟังได้ในระยะไกลๆนะครับเสียงคล้ายๆนกหวีดเอ๋ สมเสร็จสมเสร็จทักฉงนหน่อยสิ โอ้ฉงนเสียดายจังเลยสมเสร็จวันนี้ไม่ทักฉงนเลยนะ สมเสร็จ
สมเสร็จ มีรูปร่างหน้าตาที่แปลกมากใช่ไหมล่ะครับ เขาเป็นสัตว์ใจดีรักสงบ ไม่มีอาวุธอะไรป้องกันตัวเลย นอกจากสีดำขาวแปลกตาที่ไว้พรางตัวเวลาออกหากินตอนกลางคืน ดังนั้นสมเสร็จจึงเป็นสัตว์ป่าสงวนอีกชนิดหนึ่ง ที่เราต้องช่วยกันดูแลอย่าให้เขาสูญพันธุ์นะครับ พบกับช่วงยิ้มร่านานาสัตว์ได้อีกนะครับ เราจะมีเพื่อนน่ารักมาให้ชมอีกมากครับ
รอหน่อยนะจ๊ะ รอหน่อยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเจ้าขุนทองจะกลับมาจ้ะ
เอาเร่เข้ามา
เจ้าขุนทองมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วจ้า
เสือมักจะอยู่ในป่าทึบ แต่นิทานเรื่องนี้บอกว่าเสือร้ายอยู่ในป่าละเมาะ
ก็แสดงว่าเสือไม่มีป่าทึบจะอยู่แล้วละมังนะดองเลยต้องอพยพอะไปอยู่ในป่าละเมาะน่ะ
ป่าละเมาะคือที่โล่งมีพุ่มไม้เล็กๆเป็นหย่อมๆไม่น่าจะเป็นที่อยู่ของเสือได้นะ
แต่ก็เป็นที่อยู่ของเสือจริงๆไม่เชื่อไปดูนิทานของเราสิครับ
วันละ2 ตัวเป็นมื้อเช้ากับมื้อเย็นของเสือ
ถ้าเราไม่ไปล่ะ
อุ้ยมันก็จะบุกมาจับเรากินจับทีเดียวหมดทุกตัวเลยอ่ะ
อ๋อน่ากลัวจังนะ
อย่างนั้นเราก็ต้องเสียสละกันบ้างอะสิ
แต่ว่า เราอะให้มันกินพวกเราไปเรื่อยๆนะอีกไม่นานนะพวกเราก็จะตายหมดป่าไม่เหลือแม้แต่ลูกหลานกระต่ายกระรอกแล้วก็ตุนแล้วก็นกนะ
นั่นสินั่นสิเราจะไม่ยอมเราจะยอมไม่ได้นะ
เดี๋ยว ฮ่าเรานึกออกแล้ว เราจะต้องจัดการเจ้าเสือร้ายตัวนี้ก่อนที่เราคนใดคนหนึ่งจะตกเป็นเหยื่อของมันน่ะ
ทำยังไงล่ะ
โปรดอย่าเปลี่ยนช่องนะคะ
เดี๋ยวเพื่อนของเจ้าขุนทองจะมาร้องมาเล่นต่อค่ะ
มาแล้วมาแล้วจ้า
มาดูเจ้าขุนทองช่างเจรจา จ้ะจ๋าจ้ะ
แล้วใครอ่ะจะเสี่ยงไปล่ะ
ใช้วิธีดั้งเดิมสิจับไม้สั้นไม้ยาวไง
ใครนะจะเป็นผู้โชคดี เอ หรือว่าโชคร้ายกันแน่ ต่างคนต่างหยิบ หยิบ หยิบ ไม้ไปคนละกิ่ง
ฉันได้ไม้ยาวของฉันด้วยล่ะ
ของฉันก็ได้ไม้ยาวลอดตัวไปทีชู่
ของฉันยาวหรือสั้นนะ อึ๊บ เฮ้ยยาวเท่ากันเลยฮะฉันไม่โดนแล้ว
งั้น ไม้ที่สั้นก็คือ ไม้ของหนูเทานี่เองเอ้ย
การช่วยเหลือเริ่มต้นขึ้น สัตว์ทั้งหลายช่วยกันดึงหนามออกให้กับเสือ
โอ้ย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 เบาๆสิโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อดทนหน่อยอดทนหน่อยนะพี่เสือนะอีกไม่กี่ชิ้นละ
โอ้ย
เมื่อเสือรักษาแผลจนหายแล้ว เขาก็ทำตามสัญญา นั่นคือไปอยู่ที่สวนสัตว์
พี่เสือน่าจะได้อยู่สุขสบายไม่ต้องห่วงเรื่องหาอาหารไง
และได้ทำตัวเป็นประโยชน์ด้วยนะจะมีคนมาเยี่ยมเยอะแยะทุกวันเลยล่ะ
โชคดีนะ
ลาก่อนนะ ขอบคุณพวกเธอมากมาเยี่ยมบ่อยๆแล้วนะไปละครับเด็กๆแล้วเดี๋ยวพบกันที่สวนสัตว์นะครับโอ้
สวัสดีสวัสดี
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน เพื่อนๆพบหน้าพี่น้องพร้อมหมู่ต่างมาดูรายการสุขสันต์เจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่นเจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่นเพื่อนพ้องมากัน ยินดีปรีดา บางร้อง บางเล่น ทั้งเต้น ส่งภาษา ขับขาน เจรจา เริงรา กับขุนทอง เจ้าขุนทอง เจ้าขุนทอง เจ้าขุนทอง
พบกับเจ้าขุนทองที่ช่อง 7 นะครับ เพื่อนๆพบหน้าพี่น้องพร้อมหมู่ต่างมาดูรายการสุขสันต์เจ้าขุนท ทองขับขานแล้วนั่น
เจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่น
เพื่อนผองมากัน ยินดีปรีดา บางร้อง
บางร้อง
บางเล่น
บางเล่น
ทั้งเต้น
ตะกิ้งน้องน้อย
ส่งภาษา
ตะกิ้งน้องน้อย
ขับขาน
ตะกิ้งน้องน้อย
เจรจา
ตะกิ้งน้องน้อย
เริงรา
กับขุนทอง เจ้าขุนทอง เจ้าเจ้าเจรจา
เจ้าขุนทอง
หุยหาหุยหา เจ้าขุนทอง เจ้าเจ้าเจรจา เจ้าขุนทอง หุยหาหุยหา